เนื้อคู่ข้ามภพข้ามชาติ ของหลวงปู่หลุยจันทสาโล หลวงปู่หลุย พบเนื้อคู่ในอดีตชาติ ถึงกับทรวดเซแทบล้มทั้งยืน จากชีวประวัติ พระคุณเจ้าหลวงปู่หลุยจันทสาโร จากหนังสือจันทสาโรบูชา โดยคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ อดีตที่ฝังรอยมาจากบุปชาติ หลวงปู่ท่านแวะมาที่หล่มสัก ด้วยโยมมารดาของท่าน มีพื้นเพภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น จึงยังมีบ้านญาติ บ้านพี่น้อง บ้านคนคุ้นเคยอยู่มาก ท่านมาถึงได้ทราบว่า บ้านญาติคนหนึ่งมีงานศพ นิมนต์พระไปสวด ท่านก็ได้รับนิมนต์ไปสวดในงานนั้นด้วย หลวงปู่เล่าให้ฟังว่า ท่านไม่เคยคิดเลยว่า การแวะไปเยี่ยมบ้านญาติ และสวดมนต์ในครั้งนั้น จะทำให้ท่านทรวดเซลง แทบจะล้มทั้งยืน ล้ม ล้มอย่างไม่มีสติตั้งตัวเลยทีเดียว ท่านเล่าให้เฉพาะผู้ใกล้ชิดฟังว่า วันนั้นท่านกำลังสวดมนต์เพลินอยู่ ระหว่างหยุดพักการสวด เจ้าบ้านก็นำน้ำปานะมาถวายแก้คอแห้ง บังเอิญตาท่านชำเลืองไปมองในหมู่แขก ที่กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ เพียงตาสบตา ท่านก็รู้สึกแปรบเข้ามาในหัวใจ เหมือนสายฟ้าฟาด แทบจะไม่เป็นสติสมประดี ท่านกล่าวว่า เพียงตาพบแวบเดียว ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ท่านก็เซแทบจะล้ม เผอิญขณะนั้น ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ได้รับนิมนต์ไปด้วย ท่านคงสังเกตถึงอาการ หรือว่าท่านอาจจะกำหนดจิตทราบในเหตุการณ์ก็ได้ ท่านจึงเข้ามาประคองไว้ เพราะมิฉะนั้น หลวงปู่คงล้มลงจริงๆ ฝ่ายหญิงที่นั่งอยู่ด้านหน้า นั่นก็เป็นลมไปเช่นกัน คงจะเป็นเพราะอำนาจเกี่ยวข้องกันมาแต่บุปชาติ ที่มาบังคับให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น ท่านบอกว่า ในหัวอกเหมือนจะมีอะไร แต่ภายหลังได้พิจารณากลับมา และเมื่อท่านพระอาจารย์สิงห์ได้อธิบายให้ท่านทราบในภายหลังว่า การครั้งนี้เป็นนิมิต เนื่องจากบุพเพสันนิวาส ท่านและสุภาพสตรีผู้นั้น เคยเป็นเนื้อคู่เกี่ยวข้องกันมาแต่ช้านาน เคยบำเพ็ญบารมีคู่กันมา โดยเฉพาะเมื่อภายหลัง หลวงปู่ได้สารภาพถึงความในใจ ที่ตั้งปรารถนาพุทธภูมิ ท่านพระอาจารย์สิงห์ก็อธิบายว่า เธอผู้นั้นก็คงได้ปรารถนาบำเพ็ญบารมีคู่กับท่านมาเช่นกัน ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมก็เลยเล่าว่า ครั้งหนึ่ง หลวงปู่อีกองค์หนึ่งก็เช่นเดียวกัน ระหว่างที่มากรุงเทพ เดินบิณฑบาตอยู่แถววัดสับประทุม ได้พบสตรีคนหนึ่ง นั่งรถสามล้อผ่านไป สมัยนั้น ในกรุงเทพมีรถสามล้อเป็นยานพาหนะ ท่านบอกเพียงสบตาเท่านั้น ความรู้สึกมันแปรไปทั้งตัว แทบจะวิ่งตามเข้าไป คราวนั้น พระเถระผู้ใหญ่ต้องให้สติและขังท่านไว้ในโบสถ์พิจารณาดับความรู้สึกกันอยู่นาน ด้วยการเจริญอสุภะสำเร็จ ข่าวนั้น หลวงปู่องค์นั้นท่านก็เล่าว่า ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ เขาจะไปไหนอย่างไรก็ไม่ได้ทราบ แต่ใจมันวิ่งเตลิดตามเขาไป พิจารณาแล้วก็ได้ความเช่นกัน ว่าเป็นคู่ที่เคยมีบุพเพสันนิวาสต่อกันมาแต่ชาติก่อน แต่อำนาจกรรมนั้นจึงมาประจักษ์ แต่หากว่าบุญบารมียังมีในเพศพรหมจรรย์ ท่านจึงปลอดภัยจากกรรมนี้สำหรับกรณีของหลวงปู่ก็เช่นกัน แต่ของท่านนั้นเนื่องจากเป็นการปรารถนาพุทธภูมิเคียงคู่กันมา จึงมีอำนาจรุนแรงมาก และเนื่องจากว่า ฝ่ายหญิงไม่ได้พบกัน แล้วก็ห่างกันไปแบบในกรณีของหลวงปู่องค์นั้น ต้องประจันหน้ากันอีกหลายครั้ง เนื่องด้วยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเป็นผู้คุ้นเคยกันประหนึ่งญาติ และมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหลายชั้น ตั้งแต่ครั้งบิดามารดา ต้องพบกัน ไม่ใช่ว่าเป็นการพบกันแล้วต้องจากไป เช่นนั้นอาจจะเป็นกรณีที่ง่ายหน่อย แต่การนี้หลังจากพบครั้งแรกแล้วนั้น ก็ยังต้องเห็นกันอีก กรณีจึงแตกต่างจากพระเถระครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานองค์อื่นในชาตินี้ นอกจากที่ว่าชั้นบิดามารดารู้จักคุ้นเคยกันประหนึ่งญาติพี่น้อง อาจจะเคยเห็นกันสมัยวัยเด็ก อย่างไรก็ตาม ฝ่ายหญิงได้ถูกส่งตัวเข้ามารับการศึกษาในพระนครเสียแต่ยังเด็ก ได้รับการศึกษาชั้นสูง จึงแทบไม่ได้พบหน้ากันอีก เมื่อมาพบฝ่ายหญิงนั้น ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นกุลสตรีแสนสวย เป็นรอยแห่งอดีตที่มาพบกันผ่านกัน ความจริงท่านไม่เคยเล่าถึงรูปลักษณ์ของรอยอดีต แต่บังเอิญผู้เขียนเกิดทราบขึ้นมาเอง วันนั้นเป็นเวลาที่มีการสนทนาธรรมกัน และหลวงปู่กำลังอธิบายเทศนาถึงแรงกรรม โดยเฉพาะกรรมเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสที่พระเณรจะต้องประสบพบเจอ จะต้องมีกำลังใจอย่างมาก ที่จะเอาชนะให้ได้ในที่สุด สุดท้ายวันนั้น ท่านก็ได้ยกกรณีของท่านขึ้นมาว่า องค์ท่านเองยังแทบจะเป็นลม ฝ่ายท่านนั้น พระเถระต้องเข้าประคอง ฝ่ายหญิงเป็นลม ญาติผู้ใหญ่และมารดาต้องเข้ามาประคอง ขณะฟังไม่ทราบว่าเพราะอะไร ผู้เขียนรู้สึกว่าสว่างวาบขึ้นในใจ เข้าใจนึกถึงชื่อเธอขึ้นมา กราบเรียนท่านโดยเอ่ยชื่อเธอว่า ใช่ไหม สุภาพสตรีท่านนั้น หลวงปู่ค่อนข้างจะตกใจที่ทำไมลูกศิษย์เกิดรู้จักขึ้นมาได้ แต่ท่านก็อึ้งและยอมรับว่าเข้าใจถูกแล้ว ฉะนั้นการพรรณนารูปร่างลักษณะของเธอ ซึ่งผู้เขียนเผอิญรู้จัก และมีความเคารพนับถือ นับถือในอัจฉริยะของเธอ จึงเป็นการบรรยายจากผู้เขียนฝ่ายเดียว หลวงปู่ท่านไม่ได้เล่ารายละเอียดเหล่านั้น ผู้เขียนเพียงแต่วาดภาพให้ท่านผู้ฟังได้นึกถึงเรื่อง และเข้าใจตามไปด้วยเท่านั้น ว่าเป็นการยากลำบาก และต้องการพลังใจอันเด็ดเดี่ยวเพียงใด ที่หลวงปู่ท่านจะสามารถตัดกระแสความผูกพันจากรอยอดีต โดยเฉพาะผู้ที่เป็นคู่บารมีสำหรับการปรารถนาพุทธภูมิ รอยอดีตของท่านเป็นกุลสตรีที่ได้รับการศึกษามาอย่างดี จบการศึกษาชั้นมัธยมบริบูรณ์ จากโรงเรียนสตรีที่มีชื่อเสียงทางภาษาต่างประเทศ นานๆเมื่อกลับไปเยี่ยมบ้าน ก็จะไปแบบหญิงสาวสมัยใหม่ รูปสวย ในตาโตงาม มีคนหลายคนที่เล่าว่า เวลาที่เห็นเธอกลับมาเยี่ยมบ้านนั้น เสมือนประหนึ่งเห็นเทพธิดาล่องลอยอยู่ในฟ้า ขี่ม้าเก่งแต่งตัวสวย แบบสาวชาวกรุงเทพ ผมสวย หน้าสวย ความจริงแล้ว เจ้าแม่นางกรวย มารดาของท่านนั้น ก็เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่มาก ในเรื่องของการแต่งตัวงาม ผมของท่านจะจับโยง ใช้ขี้ผึ้งจับจร เป็นที่เลื่องลือกันทั้งหมู่บ้าน และมีชาวบ้าน มีเพื่อนบ้านใกล้เคียง ผู้ที่เป็นหญิงสาว จะมาขอเรียนการทำผม เพื่อจะได้มีผมที่สวยอย่างเจ้าแม่นางกวย กลายเป็นที่พูดกันว่า ท่านเป็นประหนึ่งผู้ทำผมให้กับหญิงสาวทั้งหมู่บ้าน แต่นั่นก็เป็นเพียงผมในสมัยของท่าน กุลสตรีท่านนี้ ท่านเป็นสาวสมัยใหม่ ผมงามแบบผมท่าน ขี่ม้าเก่ง และไม่ได้แต่งตัวแบบหญิงสาวชนบท สวมกางเกงขี่ม้า ใส่รองเท้าท็อปบูท ต่อมาภายหลัง หลังจากที่ต้องจากกันแล้ว เมื่อเธอกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร เธอก็ได้มามีชื่อเสียงอย่างมาก และเป็นที่รู้จักกันดีสำหรับผู้ที่รักหนังสือทั้งหลาย เข้าใจว่าผู้ที่มีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนั้น จะต้องเคยได้ยินชื่อของเธอมาก หลวงปู่เล่าให้ฟังภายหลังว่า ท่านรู้สึกเหมือนกับว่า หัวอกแทบจะระเบิด อกกัดเป็นหนอง แต่ใจหนึ่งก็คิดมุ่งมั่นว่า จะต้องบำเพ็ญเพศพรหมจรรย์ต่อไป ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเข้าใจในความรู้สึกของหลวงปู่ผู้เป็นศิษย์ใหม่ได้ดี ท่านจึงจัดการพาตัวหลวงปู่รีบออกจากหล่มสักมาโดยเร็วที่สุด หลวงปู่กล่าวว่า ไม่ใช่เป็นการลักพาตัว แต่เป็นการควบคุมนักโทษ ให้หนีออกมาจากมารที่รบกวนหัวใจแต่โดยเร็ว หลวงปู่กล่าวว่า เป็นการเคราะห์ดีอย่างยิ่ง ที่บังเอิญเจ้าภาพหล่มสักนั้น ได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมไปร่วมในงานศพครั้งนั้นด้วย หากไม่มีพระเถระช่วยให้สติ แถมยังคอยควบคุมตัว ท่านว่าไม่ทราบว่าจะรอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากหมาได้หรือไม่ ท่านได้เห็นจริงในตอนนั้นว่า มาตุคามเป็นภัยแก่ตนอย่างยิ่ง เมื่อเห็นพระอานนท์กราบทูลสมเด็จพระพุทธองค์ว่า ควรปฏิบัติต่อมาตุคามเช่นใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าไม่ควรมอง ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ต้องมอง แล้วก็ไม่ควรพูดด้วย ถ้าไม่จำเป็นจะต้องพูดด้วย ก็ให้ตั้งสติ ท่านตรัสบอกขั้นตอน ที่จะปฏิบัติต่อมาตุคามเป็นลำดับลำดับไป แต่นี่หลวงปู่เพียงโดนขั้นแรก แค่มองก็ถูกเปรี้ยงเสียแล้ว ถ้าเป็นนักมวยขึ้นเวที ยังไม่ทันจะเริ่มต่อย ก็เหมือนถูกน็อก ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม เป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของพระอาจารย์มั่น ต่อมาได้รับสมณศักดิ์ที่พระญาณวิสิทธิ์ ท่านได้เห็นพระรุ่นน้องแสดงกริยาดูน่ากลัวว่าจะพ่ายแพ้อำนาจของกิเลส ถ้าเป็นนักสู้ ก็เป็นนักสู้ที่ยอมให้เขาประหารชีวิตแต่โดยดี ไม่พยายามฝืนต่อสู้แต่อย่างใด ท่านจึงควบคุมตัวนักโทษ ซึ่งเป็นนักโทษหัวใจผู้นั้น รีบหนีออกจากหล่มสักโดยเร็ว ออกมาจากสถานที่เกิดเหตุ คือเมืองหล่มสักโดยเร็วที่สุด เที่ยววิเวกลงมาตามป่าเขาลำเนาไพร และเร่งทำตบะ เร่งความเพียรอย่างหนัก ท่านพระอาจารย์สิงห์สนับสนุนให้หลวงปู่อดนอน อดอาหาร เพื่อผ่อนคลายความนึกคิดถึงมาตุคาม ให้เร่งภาวนาพุทโธ พุทโธถี่ยิบ และนั่งข่มขัน แต่ความกลับกลายเป็นโทษ เคราะห์ดีท่านไม่ตามนิมิต ซึ่งแทนที่จะสิโรราบตามข้อกรรมที่มีอยู่เช่นนั้น เพราะเคยได้มีกรรมต่อกันมาเช่นนั้น ทำให้พอเห็นก็มือไม้อ่อนเท้าอ่อน ยอมตายง่ายๆ ท่านกลับเข้าหาครู เชื่อครู เล่านิมิตถวาย ท่านพระอาจารย์สิงห์ ท่านได้ให้โอกาส จึงได้อบรมกระหน่ำเฆี่ยนตีได้ทันควัน